วันนี้ก็ลุงตู่ก็น้อยใจเห็นบอกว่าฟังอภิปรายแป๊บเดียวห้านาทีเดินออกเลยน้อยใจ ฝ่ายค้านก็เอาแต่นั่งคุยกันหัวเราะเยาะอะไรต่างๆนะลุงตู่แกก็เป็นไงพูดไปก็เท่านั้นนะไม่มีใครฟังเราก็เดินไป นะเออไม่มีใครฟังลุงตู่พูดอืม ก็ฝากเพื่อนเอ่อสมาชิกสสฝ่ายค้านก็ฟังลุงตู่มากนะ นะสงสารแกแกก็โอ้โหนะเสียสละ ยึดอำนาจเข้ามาตั้งหกเจ็ดปีแล้วและหลังจากนั้นก็เข้าสู่การเลือกตั้ง จนเป็นนายกที่จากรัฐประหารมาเป็นนายกมาจากการเลือกตั้ง นะครับ นะก็โอ้โหวันนี้เห็นได้ข่าวลุงตู่แกน้อยใจอะนะพูดห้าทีแล้วเดินออกเลยไม่มีใครฟังนั่งหัวเราะกันนะนั่งคุยกันลุงตู่แกก็น้อยใจอ่ะอืมนะครับไหนบอกไม่โกรธนะครับลุงตู่ นะฮะนะไหนบอกไม่โกรธครับลุงตู่ยังไงแน่ นะเออนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องแรกเรื่องต่อมานะครับ อืมการบ้านการเมืองวันนี้มีอะไรยังไงล่ะโอ้โหวันนี้ดูข่าวนะ นะคุณสุเทพไปฟ้อง นะคุณสุทินคลังแสง อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องโฮปเวลว่าเขาเสียหาย อภิปรายเสร็จวันวันนี้เช้านี่สิบโมงเช้าสุเทพไปศาลอาญาฟ้องทันทีเลย นะครับแล้วก็แรมโบ้ก็มีไปแจ้งความฝ่ายค้านอีกอืม นะแจ้งความใครเจี๊ยบหรือใครอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อืม นะครับอืมนะครับใช่ไหมนะอืม นะครับวันนี้มีการแจ้งความกันเยอะในฝ่ายรัฐบาลนี่แจ้งเยอะเลยนะครับเนี่ยนะแรมโบ้บุกปอทแจ้งจับอมรรัตน์อืมนะครับนะนะครับ โอ้โหเนี่ยนะอะไรเนี่ยนะ นะครับนะอมรรัตน์ก็สสก้าวไกล อืมเนี่ยนี่รายงานข่าวนะ นี่จากไหนเนี่ยฐานเศรษฐกิจ อืม พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล อาจนายกใช้พรบคอมปิดปากฝ่ายค้านลั่นพร้อมสู้คดีโอ้ท่านนายกก็อย่าไปใช้พรบคอมเยอะเลยการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไม่ต้องถึงขนาดต้อง นะแจ้งความดำเนินคดีพรบคอมอะไรต่ออะไรกันนะ อ่านะอืมนะครับนี่แหละครับเยอะแยะไปหมด นะอืมอืมมันอะไรต่ออะไรกันเนี่ยนะครับอืม นะครับประธานวิป รัฐบาลเตือนวิโรจน์หลังซักฟอกบิ๊กตู่อนุทินดุเดือด นะยกเคสแรมโบ้อีสานโดนคดีไม่คุ้มโอ้โหมีการข่มขู่กันเลยนะครับ นะ นะครับนะโดนคดีไม่คุ้มนะนะนะครับอืม อะไรอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ต้องถึงขนาดแจ้งความใจกว้างๆหน่อยครับ นะใจกว้างๆหน่อยนะครับอย่าไปแจ้งคงแจ้งความอะไรเลย นะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในการตรวจสอบการทำงาน นะเป็นการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเนี่ยต้องถึงขนาดต้องแจ้งความหมิ่นประมาทแจ้งความพรบคอมเลยหรือ เออ นะครับอืม อืม นะครับ ผมว่าอย่าถึงขนาดนั้นนะเพิ่งเห็นนะครับเนี่ยยุคนี้นะครับนะว่าฝ่ายรัฐบาลไปแจ้งความสสฝ่ายค้านในการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมว่ามันยังไงมันนะดูนะใจ เออ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย อืมบางคนบอกยอมรับความจริงไม่ได้เลยต้องแจ้งความอืมนะครับอืม อ่า อืมนะครับนี่ครับก็คือเรื่องการบ้านการเมืองนะครับมันแจ้งความเยอะเหลือเกินไม่เป็นไรใครฟ้องมาก็สู้ไปเถอะครับ คุณสุทินคลังแสงแกก็บอกแล้วแกก็พร้อมสู้ฮะสู้ไปครับอย่าไปสนใจอะไรมากนัก นะครับอ่าสู้ไปนะครับ เรามีอะไรที่น่าสนใจวันนี้ เรื่องการบ้านการเมืองอ่าหลายๆเรื่องนะครับอืม นะครับอืม อืมนะครับยายกับลูกชายที่รอเงินเราชนะ เจ็ดพัน บาท ตั้งแต่กลางดึกนะเมื่อคืนนี้นะมีคนบริจาคแล้วหกล้านห้าแสนบาท <coughs> อันนี้บกข่าวของ พี พี ที วี คุณเสถียรเขาโพสต์นะฮะ นะนะครับ บอกคุณยายกับลูกชายเนี่ยไปรอเงินตั้งแต่กลางดึก เจ็ดพัน บาทเนี่ยดูความยากจนนะลุงตู่ลุงตู่ประชาชนเราจนมากเนี่ยไปนั่งรอตั้งแต่กลางดึกกลัวจะไม่ได้ตังค์ คนเห็นแล้วสงสารนะแก่ แล้ว ตอนนี้มีคนบริจาคแล้วหกล้านห้าแสนบาทโอ้โห ขอบคุณแทนคุณยายได้หกล้านห้าแสนบาท นะครับ เนี่ยคนมันยากยากจนมากต้องไปรอตั้งแต่กลางดึก นะฝากลุงตู่นะเงินที่จะไปซื้อพวกเรือดำน้ำรถถังปืนกล อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อเลย ไม่รู้เราจะไปรบอะไรกับใครแล้วตอนเนี้ยไม่มีใครก็มายิงอะไรกับบ้านเราแล้ว นะเพราะนั้นก็ฝากแล้วเรือดำน้ำก็ไม่ซื้อเยอะหรอก นะรถถังก็ไม่ต้องซื้อเยอะ นะส่วนใหญ่ก็ใช้เฉพาะวันเด็กเท่านั้นแหละ นะหรือไม่ก็ปฏิวัติอืมนะ นะรถถังเรือดำน้ำปืนกลปืนใหญ่มันจะไปยิงกับใครนะ นะนะครับ นะเอาเงินเนี่ยดูประชาชนยากจนมาเหลือเกินนะอืม นะครับนะเรามีอะไรที่น่าสนใจครับ อ่าอะไรเนี่ยผอ.สถาบันวัคซีนแจงบริษัทอินเดียขายวัคซีนแอสตราเซเนกาให้ไทยเป็นข่าวเท็จก็ว่ากันไป นะถ้าเป็นข่าวเท็จข่าวจริงเป็นไงก็ออกมาบอกสิครับ นะก็ไม่อยากให้ถึงขนาดต้องไปแจ้งคงแจ้งความนะครับเพราะใครใครก็ตรวจสอบการทำงานหน่อยข้อมูลคลาดเคลื่อนอะไรหน่อยแจ้งความจับ ข่าวเท็จข่าวเท็จอยู่นั่นเนี่ย ชี้แจงสิครับ ในเมื่อเอาเงินภาษีไปซื้อวัคซงวัคซีนอะไรยังไงเป็นมาไงก็ว่าไป นะเออ นะครับไม่ต้องถึงขนาดไปแจ้งคงแจ้งความแล้วครับคุณพ่อ นะใจกว้างหน่อย นะเราเป็นนายกเราเป็นรองนายกเราเป็นรัฐมนตรี ฝ่ายค้านวิพากษ์วิจารณ์ข้อมูลไม่จริงคลาดเคลื่อนก็ชี้แจงสิครับ ชี้แจงนี่ไงเพราะอะไรเพราะเขาขอข้อมูลคุณก็ไม่ให้เขา เขาก็เลยต้องมโนไปไงฝ่ายค้าน นะขอข้อมูลก็ไม่ให้ใช้กฎหมายข้อมูลข่าวสารก็ไม่ให้เขาก็ต้องมโนไปเพราะอะไรเพราะมันไม่เปิดเผยข้อมูลไม่เปิดเผยสัญญาทั้งๆที่เงินภาษีแต่ไม่เปิดเผยเขาก็ต้องมโนไปมันก็ถูกบ้างผิดบ้างอะไรต่างๆเพราะไปไงคนที่มีหน้าที่ดูแลข้อมูลข่าวสารก็ไม่ให้อะมันจะทำยังไงล่ะ เออ ก็ต้องมโนไปอ่ะ มโน มโนไม่ผิดนะครับ นะเพราะว่าข้อมูลมันมีน้อยก็ต้องมโนไปคิดว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ข้อมูลเท็จเป็นข้อมูลที่เราคิดไปเองเข้าใจไปเองเพราะนั้นไม่ต้องกลัวละใครโดนข้อหานำข้อมูลเท็จมาบอกเลยไม่ต้องกลัว ก็เราขอดูข้อมูลของฝ่ายรัฐบาลอ่ะทุกอย่างอ่ะขอดูสัญญาซื้อขายขอดูเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างเอ้าไม่ให้อ้างว่าเป็นความลับเกี่ยวกับความมั่นคงอะไรของท่านก็ไม่ทราบท่านไม่ให้เลยอ่ะ เขาก็เลยต้องมโนไปถ้าเองไม่แบบนี้ต้องคิดว่าเป็นคิดคิดคิดไปมโนไปเรื่อยอ่ะ นะเออนะครับมโนไป นะมโนกันไปอ่ะนะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะ เออ มีอะไรที่น่าสนใจครับอืมนะครับอืม อืมแลมโบ้ลุยเองบิ๊กตู่ไม่ได้สั่งอ่าบิ๊กตู่ไม่ได้สั่งนะแต่ไปเอง นะพี่น้องเชื่อไหมนะ แจ้งจับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอมรรัตน์ในฐานะวอลลุ่มรัฐบาลอ่ะไม่ได้สั่งแล้วไป เอ่ออ๋อจัดการงานนอกสั่งหรือไงครับท่านแลมโบ้นี่ข่าวเขาบอกเนี่ย เนี่ยครับ นะฮะเอ่อว่าไง นายกไม่ได้สั่งจริงหรือเปล่าครับ เออ หรือนานายกแค่เปรยๆนะนี่ครับแจ้งจับอมรรัตน์หรือเจี๊ยบสส ก้าวไกลมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง อืม เออนะครับนี่อะไรกันนะครับอืมอืม อืม อืม เออนะครับเอาว่ากันไป อืม อืม อ่าอีกเรื่องหนึ่งเดจาวูดีเจภูมิแจงดราม่าตกปลาสวยงามไม่ลุกล้ำเขตหวงห้ามย้ำคิดต่างได้ที่เขาบอกว่าชอบกินปลาสวยงามอะไรต่างๆอันนี้ก็ นะโดนวิพากษ์วิจารณ์ นะของกินเยอะแยะไม่กินไปกินปลาสวยงามก็ว่ากันไปแล้วแต่ นะ อยากจะกินอะไรก็กินเข้าไปหรือบางทีอยากจะแดกอะไรก็แดกเข้าไปนะบางคนก็ไปแดกเสือดำนะเป็นเจ้าสัวเสือกแดกเสือดำสุดท้ายก็ต้องไปอยู่ในคุก มีของให้แดกเยอะแยะเสือกไม่แดกไปแดกเสือดำ นี่ไอ้ดีเจคนนี้ก็เหมือนกัน นะนี่อะไรแดกปลาสวยงามหรือไงตามข่าวอะนะเขาบอกเขาไม่ได้ลุกล้ำเขตหวงห้าม นะอืม ก็ไม่รู้นะครับบางเรื่องเนี่ยบางทีเราเนี่ยเป็นดาราเป็นดีเจเป็นบุคคลสาธารณะอย่าคิดว่า นะกูอยากจะทำอะไรก็ทำได้ก็ดูกะละแมไปไง นะ ดูม้าไปไงแต่ละคนไปไงหมดนะดูมาตูมไปไง นะดูแต่ละคนนะเดี๋ยวนี้ดาราเสื่อมเสื่อมเสื่อมทุกวันดาราวงการบันเทิง เสื่อม มันเสื่อมไปเรื่อยๆมันต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างไม่ว่าการแต่งกายการคิดการทำอะไรต่างๆ นะครับเนี่ยเพราะนั้นก็ดีเจคนนี้ก็โดนดราม่งดราม่าเนี่ยก็ว่ากันไป นะ